สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าตาก็จะพามาโน้มกิ่งผักหวานป่านะคะ เพื่อที่จะเพิ่มต้นนะคะ ให้เขาแข็งแรงนะ แล้วก็ได้ทรงพุ่มพุ่มที่เตี้ยนะคะ เป็นการตกแต่งช่วยเพื่อให้ผักหวานป่าเรานี้มีทรงพุ่มที่สวยงามนะคะ นอกจากนั้นก็ยังทำให้เรามีกิ่งสำหรับเก็บยอดผักหวานป่าอีกเยอะแยะนะคะ เราไปชมกันเลยนะคะ อันนี้เป็นต้นแรกนะคะนี่เป็นปีหกสาม อันนี้ถ้าโน้มเราก็จะโน้มลงมาในลักษณะนี้นะคะ แต่ตอนนี้ย่าจะยังไม่โน้มสำหรับต้นนี้นะคะ สำหรับการโน้มวันนี้ก็จะมีผักหวานป่าตั้งแต่ปีหกสามนะคะ แล้วก็อายุประมาณ ห้า ปีแล้วก็มีนะคะ แต่ส่วนมากก็จะเป็นปีหกสามนะที่จะโน้มนะ อย่างต้นนี้นะคะ หลุมนี้เขามีสองต้น ดูท่าว่าเขาจะยาวขึ้นไปนะ แล้วก็ลำต้นจะสูงชะลูด ย่าก็เลยต้องมาโน้มออกข้างทั้งสองข้างเลยนะคะเนี่ยต้นหนึ่งไปทางซ้าย ต้นหนึ่งไปทางขวานะ สำหรับวิธีการโน้ม ถ้าเราโน้มลงต่ำนะคะ อย่างประมาณ สี่สิบห้า องศาเนี่ย ต้นที่เขาแตกขึ้นมาใหม่นะคะ หรือว่ายอดกระโดงที่เขาจะแตกขึ้นมาเนี่ย ก็จะแตกอยู่บริเวณโคนนะ จะไม่แตกอยู่ที่สูงนะ ก็จะทำให้ เรานี่ได้ต้นผักหวานป่าต้นใหม่ที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็จะได้กิ่งข้างนะที่ต่ำเตี้ยนะคะ ไม่สูงนะ อย่างต้นนี้นะคะเนี่ยย่าก็จะมามัดไว้ ก็ประมาณ สี่สิบห้า องศานะคะ ในหลุมนี้ทั้งสองต้นนะ เพราะว่าเป็นผักหวานป่าในปี หกสาม นะ ย่าก็เลยโน้มได้ง่าย เพราะว่าลำต้นของเขานี่เล็กนะคะ แล้วก็ยังอ่อนอยู่ หลังจากที่เราโน้มแล้วเนี่ยเราก็จะรดน้ำนะคะ อย่างต้นนี้ก็เหมือนกันนะคะ เขาก็แตกทรงพุ่มดีนะคะ แต่ว่าย่าต้องการต้นใหม่นะคะ ที่มีขนาดใหญ่กว่าเดิม แข็งแรงกว่าเดิมนะ สำหรับต้นนี้ก็ค่อนข้างจะโน้มต่ำหน่อยนะคะ แต่ว่าบริเวณต้นเขานี่ ก็จะสูงขึ้นมานิดหน่อย แล้วก็แข็งนะคะ ก็เลยโน้มได้ไม่มากนะ จะโน้มได้ตรงบริเวณยอดนะ แต่ก็ยังถือว่าโน้มได้นะคะเนี่ย ย่าก็เอาสแลนที่คลุมไว้นั่นแหละ เอามาผูกเขาไว้นะ เนี่ยก็เป็นการสร้างต้นผักหวานป่าต้นใหม่ขึ้นมานะ เพื่อที่จะได้ ต้นที่แข็งแรงมีขนาดใหญ่นะ นะนี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะคะ เนี่ย ก็จะโน้มได้ประมาณนี้สำหรับหลุมนี้นะคะ เพราะว่าตรงบริเวณโคนเขาเลยนี่เขาโน้มไม่ค่อยได้นะ เนี่ยต้นเขาแข็งนะ ถ้าเราโน้มในลักษณะนี้แล้วนะ เดี๋ยวเขาก็จะแตกแตกยอดขึ้นมาตามบริเวณโคนต้นนะคะ ตามบริเวณต้น แต่ถ้าหากว่าเราให้เขาตั้งสูงตรงขึ้นไปเลยเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยแตกยอดนะ เขาก็จะไปแตกอยู่บริเวณปลายนะ เนี่ยบริเวณนี้นี่คือบริเวณที่เขาจะแตกกิ่งกระโดงขึ้นมานะคะ แล้วเราค่อยมาดูว่ากิ่งไหนที่สมบูรณ์ที่สุดกิ่งไหนที่เราควรจะเก็บไว้นะ เนี่ยอย่างต้นนี้ก็จากการโน้มต้นเล็กๆเนี่ยเมื่อก่อนนี้นะคะในหญ้าโน้มต้นเล็กๆนี้ไป แล้วเขาก็แตกกิ่งนี้ขึ้นมาเป็นการสร้างกิ่งกระโดงกิ่งใหม่ แล้วก็สร้างลำต้นใหม่ขึ้นมานะคะ เนี่ยอย่างต้นนี้นะคะก็ห้าปีแล้วนะนี่ย่าก็เอามาให้ชมว่าวิธีการโน้มต้นที่มันสูงนะคะนี่ดูท่าแล้วจะสูงไปนะย่าก็เลยโน้ม จริงๆแล้วจะโน้มทั้งสองกิ่งนะคะ แต่ว่าวันนี้จะโน้มกิ่งนี้ก่อนนะก็โน้มลงต่ำพอสมควรนะเนี่ยบริเวณนี้นะเขาก็จะมาแตกกิ่งกระโดงนะ พอผักหวานป่าของเรานี่เริ่มแตกกิ่งกระโดงขึ้นมานะคะ แล้วว่าและกิ่งกระโดงเขาโตได้ระยะหนึ่ง เราก็จะมาปลดเชือกที่เราโน้มเอาไว้นะคะ เพื่อที่เขาก็จะได้ขึ้นมาเป็นกิ่งข้างนะคะ เป็นกิ่งข้างที่ได้ระดับนะคะ คือได้ระดับต่ำลงมาทำให้เราสะดวกในการเก็บนะ อย่างต้นนี้ถ้าโน้มก็จะโน้มออกไปทางโน้นนะคะ เนี่ยหญ้าก็จะโน้มออกไปนะ เนี่ยแบบนี้ก็เป็นการโน้มที่ง่ายๆนะคะ อย่างตัวนี้จะเป็นปีหกสามนะคะ นี่เห็นไหมคะ พอกิ่งกระโดงเขาขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมหญ้าก็ปล่อยไว้นะ อันนี้หญ้าตัดนะคะ นี่หญ้าตัดไปแล้วเขาก็แตกกิ่งขึ้นมาใหม่อีกนะ อันนี้เหมาะที่จะเป็นกิ่งข้างนะ ต่อไปหญ้าก็จะต้องมาโน้มลงนะคะ เนี่ยอย่างต้นนี้ก็โน้มไปประมาณเดือนหนึ่งแล้วนะคะ ย่าจะให้ดูใกล้ๆนะ ว่าเขาแตกกิ่งกระโดงขึ้นมาในลักษณะไหนนะคะ นี่นี่คือบริเวณที่เขาแตกขึ้นมาเนี่ย กิ่งกระโดงตัวนี้นะคะ ถ้าเราเลี้ยงขึ้นไปอีกระยะหนึ่งเขาก็จะโตนะ โตกว่ากิ่งที่เราโน้มออกมา กิ่งสีขาวที่เราโน้มออกมาเนี่ย ก็จะกลายเป็นกิ่งข้างไปนะคะ เนี่ย กิ่งแขนงพวกนี้ก็จะเติบโตไปเรื่อยๆนะ แล้วก็จะมียอดผักหวานป่าให้เราเก็บนะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีการหนึ่งที่เราแต่งทรงพุ่มของผักหวานป่าให้เขาเตี้ย แล้วก็ มีกิ่งเยอะนะ เพราะว่าผักหวานป่านี่จะออกยอดตามกิ่ง ฉะนั้นถ้ามีกิ่งมากเท่าไหร่ยิ่งดีนะคะ แต่กิ่งที่เราได้มามันจะต้องสมบูรณ์ด้วยนะ เราต้องเลี้ยงให้สมบูรณ์ เนี่ยอย่างต้นนี้นะคะ นี่ย่าก็โน้มออกมาสองกิ่งนะคะ นี่มีกิ่งที่จะต้องโน้มทั้งหมดก็สามกิ่งนะคะ แต่ตอนนี้ย่าโน้มสองกิ่งก่อนนะคะ เนี่ย เพื่อที่จะให้แตกกิ่งกระโดงอยู่ด้านล่างนะคะ เนี่ยจะได้เป็นต้นนะคะ เนี่ยคือบริเวณนี้ จุดนี้ย่าโน้มลงมานะคะ โน้มลงมาแล้วเขาก็แตกกิ่งกระโดงขึ้นมาสามกิ่ง แล้วก็เก็บไว้ทั้งสามกิ่งเลยนะคะ เนี่ย ตอนนี้ก็จะโน้มออกข้างอีก ให้เขาแตกต้นขึ้นมาอีกนะคะ ผักหวานป่าจะได้เตี้ยนะคะ เนี่ย เพราะว่าถ้าเขาติดลักษณะนี้แล้วเราก็ ไม่จำเป็นที่จะต้องรดน้ำนะคะ เนี่ย อันนี้เป็นเทคนิคที่สวนของย่านะคะ ก็ จะโน้มมาเรื่อยๆ ตั้งแต่ต้นเล็กๆนะคะ จนกระทั่งเดี๋ยวนี้นะ เขาก็ต้นโตแล้วนะ ก็นำมาเล่าสู่กันฟังนะคะ หลายๆท่านอาจจะนำไป ทำที่สวนก็ได้นะคะ ที่เรามีอยู่ไม่กี่ต้นเราก็สามารถที่จะดูแลรักษาให้ทรงพุ่มของเขาเตี้ย แล้วก็มีผักหวานป่ากินตลอดไปนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ